ตัวอย่างความฝันที่เป็นลางบอกเหตุร้าย 1. ฝันเห็นครูบาอาจารย์ แต่ใส่ชุดอยู่บ้าน ใส่ชุดธรรมดา ไม่ได้ใส่ชุดพระ นี่แหละมันจะเป็นลางบอกเหตุว่าเรากำลังจะโดนใส่ร้าย หรือมีเรื่องที่เป็นเรื่องของการโกหก มีเรื่องของการบิดเบือนขึ้นมา และทำให้เราเดือดร้อน ข้อ 2 ฝันว่ามีตัวสัตว์ประหลาดมากัดกินบริวารในบ้าน ทำให้เลือดสาดแบบนี้เป็นต้น ฝันอย่างนี้อาจจะมีคนเล่นคุณไสยหรือมีอะไรที่ไม่ดีเข้าส่งมาในบ้าน วิธีการแก้เราก็จะต้องพยายามสวดมนต์สวดพระปริตรไว้และตั้งสติให้มั่นๆ ข้อ 3 ฝันว่ามีงูเห่าสีดำเข้ามาในบ้าน แปลว่ามีคนส่งคุณไสยเข้ามาหาเรา หรืออาจจะเป็นฝันถึงตะขาบแมงป่อง ก็นับรวมด้วยเช่นเดียวกัน ข้อ 4 ฝันว่าไปเจอของกินมากมาย แต่เรากินไม่ได้เลย หรือกินเข้าไปก็ต้องอาเจียนออก แบบนี้ก็แปลว่าเรามีบุญวาสนาเฉียดใกล้เข้ามาจะได้รับโชคลาภแต่ก็ถูกกรรมตัดรอนตัดหน้าไปก่อน จึงทำให้เราไม่สามารถครอบครองโชคลาภวาสนานั้นๆได้ ข้อ 5 ฝันว่ามีอะไรวิ่งหนีวิ่งไล่ตามเรา มีอะไรจะทำร้ายเรา และเราวิ่งหนีวิ่งหนีจนเหนื่อย แบบนี้เป็นต้น แบบนี้อาจจะเป็นคนส่งคุณไสยมาด้วยเช่นเดียวกัน หรืออาจจะเป็นเจ้ากรรมนายเวรที่ติดตามมาเจอตัวเราแล้ว และเราจะต้องชดใช้เวรกรรมบางอย่าง วิธีแก้ไขก็ต้องพยายามตั้งสติ และหมั่นทำบุญทำกุศล สวดมนต์ภาวนา นั่งสมาธิ และอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรบ่อยๆ ก็จะช่วยผ่อนหนักเป็นเบาได้ นี่คือตัวอย่าง และจริงๆ แล้วยังมีอีกมากมายที่เป็นฝันลางบอกเหตุ ดังนั้นเราก็จะต้องพิจารณาเอาว่าความฝันนั้นเป็นเทวดานิมิต หรือจิตเราปรุงแต่งขึ้นมา ตรงนี้มันก็พิจารณายากนิดนึง แต่ว่าถ้าเราเป็นคนปฏิบัติภาวนา ก็พยายามทำใจให้สงบ ฟุ้งซ่านจากการคิดใคร่ครวญว่าความฝันที่เราเพิ่งฝันร้ายมานั้น มันแปลว่าอะไร พยายามทำใจให้สงบก่อน ถ้าใจสงบแล้วบางทีแล้วปัญญามันผุดขึ้นมาเองว่าอ๋อฝันแบบนี้ มันมีความหมายประมาณนี้ประมาณนี้นะ เราก็คอยระแวดระวังเอา ขอเป็นกำลังใจให้ทุกท่าน ขอให้ฝันร้ายกลายเป็นดี หรือขอให้ฝันร้ายก็จริง ต้องเจอสิ่งไม่ดี ตามวิบากกรรมก็จริง แต่ก็ขอให้เทวดาคุ้มครอง บุญรักษาทุกท่านนะคะ
สาธุ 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 ขอบคุณที่ติดตามคลิปนะคะ ฝากเป็นกำลังใจ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเพิ่มพูนกำลังเผยแผ่ธรรมบารมีของเสด็จพ่อองค์เพชรภัทรกันนะคะ ขอให้ผู้ที่แชร์คลิปออกไป กดไลค์ กดติดตาม เจริญงอกงาม เพิ่มพูนสุขทวี ทั้งทางโลกและทางธรรมนะคะ